มีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
มีทั้งหมดก็น่าจะประมาณหกสิบตัวค่ะ
หกสิบตัว แล้วทำไมเขาตามอย่างนี้ครับ
เขาคิดว่าเราจะเอาหญ้าให้เขากิน
อ๋อครับผม
ใช่
ไข่นกกระทาเอ้ยไข่นกกระจอกเทศอืมพูดผิด
ใช่ ไข่นกกระจอกเทศ ถ้าขายกันน่าจะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยอะ
ครับ
นึกว่าจะมีตัวโตนะตัวโตนั้นก็จะเกือบเดือนละ
ครับ ตัวก็เท่าๆประมาณแม่ไก่เนาะ
ใช่ค่ะตอนที่
ครับ แนะนำตัวกันเนาะ
ออกมา ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ วันนี้จะพาเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงนกกระจอกเทศครับครับอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวมาเจอกับเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์นะคะ ก็เป็นคนดูแลฟาร์มที่นี่ค่ะ
ครับ ครับผมชื่อฟาร์มอะไรครับ
อ่าซับไพวันฟาร์มนกกระจอกเทศค่ะ
ครับมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
มีทั้งหมดก็น่าจะประมาณหกสิบตัวค่ะ
หกสิบตัวนะครับเนาะเริ่มเลี้ยงมานานยังครับเนี่ย
ก็นานแล้วเหมือนกันนะคะ
อาหารมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีหญ้า
หญ้าสับเนาะ
ใช่ค่ะหญ้าสับ
ครับ เป็นหญ้า
ผสมกับลำ
เป็นหญ้าอะไรครับเนี่ย
หญ้าหวาน
หญ้าหวานอิสราเอล
ใช่ ใช่ค่ะ
กับหญ้าเนเปียเนาะ
ใช่
ครับผมครับ
แล้วก็ผสมกับลำ
ผสมกะหล่ำ
ลำด้วยหัวอาหารด้วย
โอ้ครับผมตอนแรกเริ่มเลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ย
ใช่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปเอามาเลี้ยงแค่คู่เดียว
ครับ
แต่ทีนี้พอมองอนาคตไกลๆอ่ะ มันก็สามารถแบบสร้างรายได้ได้
อืมครับผมนกกระจอกจอกเทศที่เอามาตอนแรกนี่มันมันตกตัวเท่าไหร่ครับ
ใช่ อุ้ยถ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณตัวหนึ่งนะ ถ้าแบบไซส์เดือนหนึ่งก็ประมาณโอ้ยแปดพันเก้าพัน
แปดพันโอ
ใช่ แต่ถ้าช่วง
้ครับครับ
ขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยก็น่าจะคู่หนึ่งแสนกว่าบาท
โอ้ครับผม
ใช่
คู่หนึ่งแสนกว่าบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็คือถ้าเกิดเราเลี้ยงเนี่ยเราเราต้องมีมีใบประกอบวิชาชีพอะไรไหมหรือว่า
ก็ต้องไปไปขอที่ปศุสัตว์เหมือนกันนะ
ขออนุญาตเนาะ
ใช่
ครับอืมครับ
ปศุสัตว์ก็จะมาดูฟาร์มว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วเราโคกับปศุสัตว์ไว้ก็ดีนะคะเผื่อเผื่อเขาเป็นโรคปศุสัตว์ก็เข้ามาดูเข้ามาดูให้
อืม ครับผม
แต่ก็ไม่มีโรคอะไรแข็งแรงทุกตัวพี่
ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้อายุอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ดื้อ อันนี้ก็มีสิบเอ็ดเดือนก็มีปีกว่าก็มีค่ะ
สิบเอ็ดเดือนตัวตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ มันโตเร็ว
โอ้โตเร็วเนาะ
ปีกว่าก็มี
ครับผมให้อาหารยังไงบ้างครับ
ก็บดหญ้าเช้ากลางวันเย็นค่ะ
เช้า เช้ากลางวันเย็นอืมครับผม
บดหญ้าใช่ ให้มันกิน
มีอะไรที่ต้องดูแลเพิ่มเติมไหมครับในการเลี้ยง
ผสมลำ ก็น่าจะเป็นความสะอาด
ความสะอาดเนาะ
ใช่
ครับ
ความสะอาดแล้วก็
อืม
คอยแบบคอยสังเกตมันอะไรเงี้ย
ครับครับ
บางตัวที่ซื้อมาก็เหมือนแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่พอมาอยู่นี่ก็เหมือนเรารักษาเขาไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ เราต้องมีอะไรอ่ะวิวิตามินอะไรไหมเสริมอะไรไหม
ก็ก็มีบ้างค่ะ ผสมกับน้ำ
ผสมกับน้ำเนาะครับผม เขาเขาป่วยเขาอะไรง่ายไหมครับ
ไม่ค่อยนะคะ
หรือว่าเจอปัญหาอะไรไหมในการเลี้ยงครับ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเลย
ยังนะครับเนาะ
ใช่
ครับผม
เมื่อเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่ง เพิ่งมีคนมารับไป
ครับ
สองคู่พ่อแม่พันธุ์
อืม พ่อแม่พันธุ์ตอนนี้กู้เท่าไหร่ครับ
พ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ก็ประมาณแสนแสนสอง
ครับ
แสนสองแสนสามค่ะ
ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เลี้ยงไม่ยาก แต่กินเก่ง
กินเก่ง
ใช่ค่ะกินเก่ง
อืมครับผม ต้องทำ คอกอย่างแน่นหนาไหมครับหรือยังไงครับเนี่ย
ก็ก็แน่นหนาอยู่นะคะเพราะว่าถ้ามันหลุดไปเนี่ยมันวิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วมากเนาะ
ใช่ค่ะมันวิ่งเร็วมาก
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ วัยรุ่นหน่อย
ครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบ เด็กๆใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
นี่เป็นนกอีมู อันนี้ไม่ใช่นกกระจอกเทศนี่เป็นนกอีมู
เป็นนกอีมูนะครับเนาะ
ใช่
อืม
ดุมาก
ดู
ดุมากค่ะ
ครับผม
ถ้าออกมาข้างนอกนี่หันหลังปุ๊บมันเตะเลยแหละ <laughs> ใช่มันมันสวบเลยเลย
เตะเลย <laughs> ต้องแบ่งคอกนะครับเนาะ
ใช่
แบ่งกรงอืมครับ
ก็ให้มันไปอยู่กับ ฝั่งนู้นเลยพื้นที่กว้างขวาง
ครับ เออ
แต่ก็จะมีนกอีมูอีกนะคะแต่ว่าปล่อยปล่อยเขาแบบออกข้างนอกแต่ว่าเราล้อมล้อมรั้วไว้หมดแล้ว
ครับ
ใช่
ทำไมถึงสนใจมาเลี้ยงนกครับแรกๆเลย
แรกๆเลยเหรอก็ ตอนตอนแรกๆเลยแฟนก็รู้สึกสนใจนั่นแหละเอามาอยากเอามาเลี้ยงแค่ตัวสองตัว
ครับ อ๋อทดลองเลี้ยงนะอืม
แต่ช่วงเวลาผ่านมาไม่ตัวสองตัวนะมันมาหลายสิบตัวนะ
ครับ
ใช่ททีนี้พอเราเอามาเลี้ยงเนี่ย ไม่รู้ว่าแต่ละคนอะความสำเร็จมันมันอยู่ตรงไหนแต่สำหรับหนูเนี่ย
ครับ
คือเหมือนเราเพาะ
อืม
ไข่มันฟักออกมาแล้วอะแล้วเป็นเป็นตัวออกมาเนี่ยสำหรับหนูนี่คือคือประสบความสำเร็จแล้วนะ
ครับผม ครับผม
ใช่แล้วก็เหมือนแบบซื้อมาขายไปได้อันนี้ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง